บ่อยนะครับ อาทิตย์เมื่อกี้ลืมให้ดูว่าเลขล่างกับเลขบนที่ออกบ่อยสุดจะเป็นตัวไหน นี่ครับอันนี้คือเลขบนเอาเรามาดูถ้า2มีตัวไหน ถ้า2บนจะมี52มี27มี28เห็นไหมครับมี24 25 42อันนี้คือ2เอานี้มาดูล่าง ล่างก็จะมี92มี26 24 28 32อ่ะปล่อยแล้ว2วันนี้นะผมเจาะให้จะมี27มี28ส่วน3จะมี35แล้วก็มี39งวดนี้หลายคนก็ฟันไปที่9เพราะว่า9มันไหลนะครับ9มันไหลตั้งแต่ต้นปีแล้วเขาออก79ออก79ออก09ใช่ไหมครับออก79ออก09ออก95แล้วก็ออก79เห็นไหมครับ9มา4งวดเพราะฉะนั้นงวดนี้คนก็เลยคิดว่า9จะมาอีกแล้วถ้า9งวดนี้มา ถ้า9งวดนี้มาน่าจะมาเลข39ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งส่วน อ่ะแคปเลย1,000เดี๋ยวให้แคปเลย ขี้เกียจพูดแล้ว <laughs> เมื่อย แต่ฝาก19ด้วยนะครับเป็นเลขวันเกิด1,000คนดูเตรียมแคปนะ เจ้ามืออย่าเพิ่งอั้นเลขปิงปองเด้อ <laughs> ให้คนเติมเงินเรียบร้อยแล้วติ เอา สวัสดีกับ 1,000 คนดูนะครับ งวดนี้รัฐบาลเด่น2กับ3ขอฟัน2เจาะให้27 28 35แล้วก็39เม็ดเดียวนะผมให้5 2 3ตัดเล่นเลยนะ5 2 5 3แล้วก็2 3งวดนี้อัด29แล้วก็อัด38ครับผมว่ารู้ดอกมันสิมาบ่มาแต่ว่า มัก งวดนี้ผมชอบ29แล้วก็ชอบ38นะครับใครชอบ29ใครชอบ38นะครับจัดโลด อ่ะขออีก200คนดูได้ไหมจะปล่อยเลขปิงปองเลย แม่ๆใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจด้วยนะเพจนี้เป็นเพจสำรองที่คือเพจไม้เอกเว็บมลูกเป็นรายการ89ใครอยากติดตามความเคลื่อนไหวอยากแอดไลน์นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายตอนนี้นะครับเพราะว่าปิดรับเข้าห้องแล้วนะครับ ปิดรับเข้าห้องแล้วหรือว่าใครอยากจะเข้าก็มีค่าห้องแค่299 บาทเท่านั้นไม่มีราคาอื่นไม่มี399ไม่มีเสียอ่ะให้เบิ้งนี่คือเลขปิงปองนะครับงวดที่16นะครับก็คือแตก3ตัวนะครับงวดที่แล้วนะก็คือเข้า0 เข้า03นะครับ ก็คือชนะสัญจรนะครับแล้วก็สายด่วนตอนนี้คนก็ตาม1,000 คนดูแล้วสิปล่อยแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเน้นตัวไหนสำหรับเลขปิงปอง ให้เน้นตัวเดียวงวดนี้เพราะผมมักตัวนี้ เลขปิงปองงวดนี้ขยายซูมครับ เจ้ามืออย่าเพิ่งอั้นใครซื้อใครเติมเงินแล้วรีบไปแทงก่อนที่ เลขจะจ่ายน้อยนะครับงวดนี้เลขปิงปอง457ฟังดีๆนะครับเลขปิงปองวันที่16นะครับ457งวดนี้45 47แล้วก็57เน้นตัวเดียวงวดนี้57อัดไปเลยใครชอบ57ไหนตรงใจใครบ้าง ตรงใจใครไหมแม่ไหนตรงใจใครกดเลข1มาให้หน่อยกดเลข1กดหัวใจก็ได้งวดนี้เลขปิงปอง4 5 7 4 5 4 7 5 7งวดนี้อัดตัวเดียวอัดไปเลย57หรือจะเล่นก็ได้ตัวละ200 4 5 4 7แล้วก็57ส่วนในชุดงวดนี้นะ ถ้าถามว่าผมชอบตัวไหนนี่ผมจะบอกนะถ้าจะซื้อนะงวดนี้ชอบ38ชอบ29ชอบ35แล้วก็ชอบ23 23นี่เป็นอายุ23 35 38แล้วก็35เพราะผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วส่วนอันนี้คือลอตเตอรี่ <coughs> เดี๋ยวลืมงวดที่แล้วก็ลืม ไปซื้อเด้อเลขปิงปองนะเจ้ามืออั้นแล้วตอนเนี้ย อั้นหรือยังไหนขอคนละหนึ่งคอมเมนต์อั้นยังครับ ปล่อยไปเมื่อกี้นี้อั้นยัง อั้นละบออั้นละบออั้นละบอ อั้นยังครับอั้นยัง แม่แม่พี่พี่บอกหน่อยอั้นหรือยัง เลขปิงปองเนี่ยปล่อยไปตะกี้นี่ ใครซื้อรีบซื้อนะยังไม่ปิดนะยังไม่ปิดนะใครที่เติมเงินไว้นะ ฟ้าไปซื้อเด้อ เจ้ามือยังไม่ปิดหรอก อันนี้คือลอตเตอรี่นะครับ อันละติ นี่ลอตเตอรี่จะมี52 38 19 29 91 25 93 38 53ก็คือที่ให้หมดเลยนะครับ นี่แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งมีอีกนะอันนี้ก็คือเป็นเลขที่ก็คือผมบอกโตไหนผมก็ซื้อโตนั่นแหละผมไม่ได้ซื้อโตอื่น ผมก็ซื้อวัดใจซื้อซ้ำนั่นซื้อนี่แหละผมบอกโตไหนไปผมก็ซื้อโตนั่น นี่ แล้วก็อันนี้อีกชุดหนึ่งเผื่อใครบอกว่าอยากไปซื้อในแอป จะเปิดให้ดูนะงวดที่แล้วถูกมา 24,000งวดที่แล้วผมถูกลอตเตอรี่มา 24,000 นะครับในแอปของหงทองอ่ะ ผมถูกมา 24,000 เด้อนี่ถืออีหลีเด้ นี่ ผมถูกมา 24,000 นะครับ เห็นไหม ผมถูก900 1 2 3 4 5ใบแล้วก็975อีก2ใบเป็น 24,000 งวดนี้จะให้ดูนะเผื่อใครอยากมีโชคกับผมสวัสดีแม่ๆทุกคนใครเพิ่งมาทันเพิ่งย้อนหลังเอาเด้อ เกิดตัวเองนะครับก็คือเลข19ใครจะไปซื้อตามใครอยากแคปแล้วก็ไปซื้อตามผมก็ได้เผื่อมีโชคบอกว่าเอ้ยไม่เอกถูกบ่อยจัง เซเบิ้งเด้อว่าซื้ออันใดแน่ แคปไว้เด้อ เผื่อใครอยากไปซื้อตาม เคยมีคนไปซื้อตามแล้วก็ถูกนะครับ ก็จะมี32มี98มี19มี19มี88แล้วก็มี19มี33นี่ซื้อซ้ำนี่โอเคนะครับสุดท้ายแล้วนะวันนี้นะครับก็ ให้ไปหมดแล้วนะครับสำหรับเลขปิงปองเลข ชุดนะครับเดี๋ยวใครไม่ทันเดี๋ยวผมให้แคปอีกรอบหนึ่งสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ขอบารมีจากองค์ปู่พญานิลกาฬนาคราชนะครับบารมีจากองค์ปู่ศรีสุโธบารมีจากแม่ศรีปทุมมานะครับ ขอให้คนที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ได้มีโชคได้มีลาภเฮงๆรวยๆปังๆนะผมเป็นแค่แนวทางขอให้ทุกท่านเล่นอย่างมีสตินะครับวันนี้ขอให้โชคดีขอให้รับโชคขอให้รับทรัพย์ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังพี่คนนี้ว่าดาวจ้า